ตัณหา อารมณ์ ความโลภโกรธาโหยหา อยากได้อยากมี คืออารมณ์ที่ก่อเกิดในใจมนุษย์ การมีอารมณ์ใดมากเกินไป ย่อมไม่ใช่การดี ตราบใดที่คุณยังสามารถควบคุมอารมณ์ได้ ตราบนั้นคุณยังสมควรที่จะเรียกตนเองว่ามนุษย์อยู่ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่ารักต้องเชือด หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram ไม่รอช้า เรามาเปิดเรื่องกันที่หญิงสาวนามว่าจูดี้ซึ่งมีชายคนหนึ่งกำลังถ้ำมองเธออยู่ ในยามวิกาลที่เพ่นพ่านไปด้วยแสงสีเสียง จูดี้เริ่มสัมผัสได้ว่ามีใครสะกดรอยตามอยู่ เธอเลยรีบวิ่งหนีเพื่อกลับไปที่พักโดยที่หารู้ไม่ว่าชายผู้นั้นมาดักรอเธอไว้แล้ว ซึ่งนั่นก็คือแฟรงค์ตัวหลักของเรา แฟรงค์ตามจูดี้มาเพื่อมาเชยชม รูปโฉมอันงดงามของจูดี้และขอร้องให้จูดี้ว่าอย่าส่งเสียงดัง แต่จูดี้กลับกรีดร้องทันทีที่เธออ้าปาก หลอดลมของเธอก็ได้ฉีกขาดโดยเงื้อมือของแฟรงค์ก่อนที่แฟรงค์จะถลกหนังหัวเธอ เพื่อเก็บเป็นของที่ระลึกใช่แล้วครับ นี่คือเรื่องราวของแฟรงค์คนบ้าที่โหยหาความรัก เขาไม่เคยเปลี่ยวเหงาพอทุกครั้งที่ตื่นนอน จะมีสตรีคอยเคียงข้างกาย และในวันนี้เขาก็ได้ติดต่อสตรีอีกนางหนึ่ง ที่รู้จักกันผ่านเว็บไซต์หาคู่ ซึ่งนั่นคือสเตฟานีทั้งสองได้นัดเจอกันณร้านอาหารที่ดูจะธรรมดา แต่สเตฟานีดูเหมือนจะเข้ากับคนได้ง่าย ทั้งสองพูดคุยกันทำให้รู้ว่าสเตฟานีโสดมาแล้วเกือบ 6 เดือน เนื่องจากเธอไม่คิดปักหลักกับใคร อยากสนุกกับชีวิตไปเรื่อยๆ ซึ่งแฟรงก์ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน เขายังไม่อยากมีแฟน หรือยังไม่เจอคนที่คู่ควร และที่มาเจอในวันนี้ก็เห็นได้ชัดว่าสเตฟานีต้องการแค่ one night stand เนื่องจากให้ท่าสักขนาดนั้น และชักชวนแฟรงก์กลับไปที่ห้อง ซึ่งแน่นอนแฟรงก์ไม่ขอปฏิเสธ ถึงที่ห้องสเตฟานีก็ต้อนรับเป็นอย่างดี เปิดเพลงเย้ายวนอารมณ์ ใส่เสื้อผ้าสยิวกิ้วนำเครื่องดื่มมาต้อนรับแขก เมื่อได้จังหวะหญิงสาวก็เริ่มคลอเคลียแฟรงค์ให้แฟรงค์เกิดอารมณ์ ซึ่งนั่นมันก็ทำได้จริง เนื่องจากแฟรงค์แทบจะอดใจไม่ไหวแล้ว ทันทีที่สเตฟานีก้มลงไปเล่นเบื้องล่าง แฟรงค์ก็จับคอเธอเอาไว้ แน่นยิ่งขึ้น แน่นกว่านั้นจนสเตฟานีหายใจไม่ออก นี่ไม่ใช่การเล่นโหดในสไตล์คนรักซาดิสแต่นี่คือการบีบคอเอาชีวิต ซึ่งไม่นานหญิงสาวที่คลั่งรักก็ได้ตายลงไป แฟรงค์เริ่มบ่นกับตัวเอง ว่าทำไมคุณต้องให้ผมทำแบบนี้ เว้นเขาสักคนไม่ได้หรือไงทำไมกัน แต่ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวใจเย็นสเตฟานีคุณต้องไม่เป็นไร และแฟรงค์ก็ได้หยิบมีดโกนคู่ใจ มาปาดหัวสเตฟานีเขาทำไปด้วยความสะอิดสะเอียนก่อนที่เขาจะดิ่งตรงไปที่ห้องน้ำเนื่องจากอ้วกพุ่งเขาถกเถียงกับตัวเองอีกครั้งว่าจะทำไปทำไมมันน่าสะอิดสะเอียนและแล้วเขาก็ได้นำตัวสเตฟานีกลับบ้านมาบอกกับแฟนที่นอนอยู่บนเตียงผมพาเขามาแล้วนะเขาน่ารักดีผมอยากให้คุณแนะนำนี่คุณหลับอยู่หรือเปล่าและแฟรงก์ก็ได้เปิดเผยตัวสเตฟานีซึ่งร่างกายเป็นหุ่นแต่เพื่อความ perfect เขาต้องเอาวิกที่ได้มาจากร่างจริงสวมให้กับหุ่นที่เขาพามาและทันใดนั้นสเตฟานีก็ปรากฏมาที่สายตาเขาเขาได้นำสเตฟานีให้กับแฟนที่นอนอยู่แต่แฟนกลับไม่ตอบเมื่อดึงผ้าออกแฟนที่หลับไหลนั่นคือหุ่นอีกตนที่สวมวิกของจูดี้เอาไว้รอบข้างของเขามีแต่หุ่นที่มีผมจริงทุกครั้งที่เขาเหลือบมองเขาจะรู้สึกว่ามีคนอยู่จริงๆแต่แล้วทุกอย่างมันก็เป็นเพียงแค่ความฝันแฟรงค์คิดไปเองไม่เคยมีคนอยู่ในห้องนี้มีเพียงหุ่นที่เขาสรรสร้างเส้นผมที่เขาหลงไหลนั่นก็เพราะว่าภาพจำในตอนเด็กเขามีความสุขกับการหวีผมให้แม่แม่คือผู้หญิงหนึ่งเดียวที่เยียวยาจิตใจเขาแต่ณตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้วทำให้ความสุขของแฟรงค์เหลือเพียงแค่เส้นผมของหญิงสาวถึงแม้บางครั้งมันจะเน่าและส่งกลิ่นคาวเลือดแฟรงค์ก็ทนได้และก็เป็นอีกวันต่อมาที่แฟรงค์ตื่นขึ้นมาด้วยความเปลี่ยวเหงาถึงแม้เมื่อคืนจะมีสาวๆหลายล้อมแต่แท้จริงแล้วมันเป็นแค่หุ่นแฟรงค์ได้เหลือบมองเห็นว่ามีใครบางคนกำลังถือกล้องถ่ายภาพร้านของเขาอยู่ด้านหน้าซึ่งนั่นก็คือแอนนาแฟรงค์ได้ถามว่ามีอะไรช่วยไหมแอนนาก็ได้แนะนำตัวเธอเป็น artist หรือศิลปินผู้หนึ่งที่รักในการถ่ายภาพเห็นหุ่นเหล่านี้มันสวยดีเลยขอถ่ายสักหน่อยหวังว่าคุณจะไม่โกรธนะซึ่งแฟรงก์ก็ตอบว่าได้เชิญเลยแอนนาได้อวดผลงานของเธอให้แฟรงค์ดูซึ่งแฟรงก์ก็อยากอวดเช่นกันแฟรงค์ไม่อาจเรียกตัวเองว่า artist ได้หรอกแต่เขาก็สรรสร้างหุ่นเหล่านี้ขึ้นมาด้วยตนเองจากการปั้นการซ่อมเนื่องจากเขานั้นเป็นช่างหุ่นเมื่อแอนนาได้เห็นว่าแฟรงค์ทำอะไรบ้างเธอก็แทบจะหลงไหลและสนใจที่จะขอยืมหุ่นเหล่านี้ไปร่วมจัดแสดงแฟรงค์จะอนุญาตหรือเปล่าเห็นได้ชัดว่าแอนนาหลงไหลในหุ่นเหล่านี้ซึ่งตั้งแต่เกิดมาแฟรงค์ไม่เคยเจอคนแบบนี้เลยคนที่มีความคิดเหมือนเขาคนที่เห็นหุ่นเหล่านี้เปรียบดังงานศิลป์รู้สึกว่ามันมีชีวิตแอนนาตรงสเปคทุกอย่างจนแฟรงค์เกือบจะกลั้นใจไม่ไหวอยากจะจับนางมาเป็นหุ่นซะเหลือเกินแต่แล้วเขาก็ได้ห้ามตัวตนนั้นและขอให้แอนนากลับไปแต่ก่อนจากลาแอนนาได้ทิ้งเบอร์เธอเอาไว้เพราะเธอยังเฝ้ารอคำตอบจากแฟรงค์อยู่ว่าจะให้ยืมหุ่นเหล่านี้หรือเปล่าหลังจากที่แอนนาจากไปแฟรงค์ก็มาสงบสติอารมณ์พยายามหักห้ามใจอย่าทำกับเธอแฟรงค์กลับเข้าห้องมาโต้เถียงกับหุ่นหลากหลายที่เขาได้สรรสร้างและจัดการกับพวกแมลงวันที่มาดมตอมหนังศีรษะที่เขาพยายามเก็บรวบรวมมาแฟรงค์บลาคลั่งยามอยู่คนเดียวเขาทุบกระจกอย่างไร้เหตุผลก่อนจะส่องหน้าตัวเองและพูดอยู่คนเดียวให้ตัวเองคุมสติจนร่างกายของเขาเริ่มทำตามที่เขาสั่งเพื่อผ่อนคลายสมองแฟรงค์มีกิจวัตรประจำวันคือการขับรถเล่นส่องสาวๆตามท้องถนนเขามองทุกคนไม่ว่าจะเป็นสายป้ สายนักกีฬา สายนักธุรกิจ หรือแม่บ้าน แฟรงก์ก็ต่างมอง เนื่องจากเขาคิดว่าแต่ละแบบก็มีเสน่ห์แต่เสน่ห์ที่เขาแพ้ที่สุด คือสาวสายสปอร์ต สายตาของเขาต้องตกจิตเมื่อได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเล่นกายกรรมไต่ผ้าท่วงท่าและรูปร่างของเธอทำให้แฟรงค์หลงไหล จนถึงขั้นต้องแอบไปดูระยะประชิด โดยการแอบไปซ่อนในตู้ล็อกเกอร์ เพื่อส่องดูตอนที่เธอเปลี่ยนชุด รูปร่างของเธอทำให้แฟรงค์ตกอยู่ในภวังค์จนเขาไม่อาจหักห้ามใจได้ หลังจากที่สาวคนนั้นออกจากโรงฝึก แฟรงค์ก็สะกดรอยตาม จ้องมองใบหน้าและรูปร่างนั้นอย่างเสกสม แต่เขาจ้องมากเกินไป จนสาวผู้นั้นสัมผัสได้ว่ามีคนแอบมอง และพยายามวิ่งหนีไป แต่แฟรงค์ก็ตามเธอ เพราะในใจนั้นมีเป้าหมาย จนท้ายที่สุด สาวผู้นั้นมาเจอกับทางตัน ณลานจอดรถที่ไร้ซึ่งผู้คน สาวผู้นั้นพยายามทำตัวเงียบ ย่องเบาเพื่อแอบหนีไป แต่หารู้ไหมว่าแฟรงค์นั้นแอบอยู่ใต้ท้องรถเสี้ยววินาทีที่เธอเผลอ แฟรงค์ก็ได้กรีดเอ็นร้อยหวายเธอ จนเธอไม่สามารถเดินต่อได้ และแฟรงค์เองก็ไม่ลืมที่จะถลกหนังหัวเธอ เพื่อเก็บมาเป็นของที่ระลึกการได้ทำเช่นนั้นทำให้แฟรงค์สงบลงคุมจิตใจได้มากขึ้น จนในวันต่อมาแอนนาก็มาถ่ายทำชีวิตของเขากับการซ่อมหุ่น ซึ่งเป็นอาชีพที่ใครหลาย ๆ คนมองข้าม แฟรงค์ได้บอกว่างานนี้เป็นมรดกครอบครัว เขาทำมาถึงรุ่นที่ 3 หุ่นบางตัวก็มีอายุมากกว่า100 ปี บางคนก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันมีคุณค่ามากแค่ไหน แต่แฟรงค์กับแอนนาต่างรู้จักคุณค่าของศิลปะ ความสุนทรีที่ได้ทำงานศิลป์ทำให้ทั้งสองเข้ากันได้ดี เมื่อเสร็จงานในครึ่งวันแรกแอนนาก็ได้ชวนเขาไปกินข้าวด้วยกัน ออกไปเดินเล่นกันหน่อยไหม ซึ่งแฟรงก์ก็ไปตามมารยาทแต่ยิ่งอยู่ด้วยกันนาน แฟรงก์กลับสัมผัสได้ว่าเขาต้องการตัวแอนนา เขาอยากอยู่กับแอนนาเป็นนานๆและจิตที่มุ่งร้ายก็ได้ปรากฏตน เขาได้ขอตัวก่อน และรีบวิ่งหนีออกห่างจากแอนนา เพราะไม่รู้ว่าเขาจะบังคับตนได้นานแค่ไหน เขาได้ดิ่งตรงไปที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อซื้อยา เพื่อระงับร่างกายที่สั่นรัว พร้อมกับสายตาที่พร่ามัว เมื่อตัวเองเริ่มทรงตัวได้ก็กลับมาบ้าน มาพบปะกับสาวๆที่เขาวางเรียงรายไปรอบด้าน ซึ่งณตอนนี้ข่าวก็ได้แจ้งเรื่องฆาตกรต่อเนื่อง แต่แฟรงค์เองก็ไม่คิดหวาดกลัว เขารู้ดีว่าตำรวจทำอะไรเขาไม่ได้หรอก เนื่องจากเขารอบคอบทุกฝีก้าว ในขณะที่เขากำลังพักผ่อนหย่อนกายอยู่นั้น จู่ๆก็มีเสียงเรียกดังมาจากด้านนอก เรียกหาเขา ซึ่งเสียงนั้นคือเสียงที่เขาคุ้นเคย แฟรงค์รีบลุกขึ้นมาจากเตียง ปิดไฟในห้องเพื่อไม่ให้ใครมองเห็น แต่แล้วภาพก็ย้อนกลับไปในอดีต เขาเคยทำเช่นนี้เหมือนกัน มันเป็นอดีตที่เขาไม่อยากจดจำนั่นคือแม่ แม่ที่เป็นโสเภณีได้พาลูกค้ากลับมาที่บ้าน ซึ่งภาพเหล่านั้นยังคงติดตาแฟรงค์เขาต้องรับรู้เรื่องที่เลวร้ายตั้งแต่ยังวัยเยาว์ไม่แปลกที่เขาเติบโตขึ้นมา แล้วโหยหาความรักความเมตตา และด้วยความรักที่เขาอยากมีเขาเลยมอบของขวัญให้กับแอนนานั่นก็คือสร้อยคอซึ่งแอนนาก็โปรดปรานสวมห้อยคอโดยไม่ยอมเปลี่ยนซึ่งนั่นคือสร้อยคอที่แม่แฟรงค์เคยใส่ณตอนนี้เขาเลยมอบให้กับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาหลงไหลถึงขั้นสะกดรอยตามและสอดส่องว่าชีวิตประจำวันของแอนนาแทบทุกฝีก้าวเมื่อเห็นเขาว่างก็ชักชวนแอนนามาดูหนังด้วยกันซึ่งหนังที่ฉายคนทั่วไปอาจจะเห็นหนังบันเทิงแต่แฟรงค์กลับเห็นภาพตัวเองกำลังเข่นฆ่าหญิงสาวที่เขาเคยลงมือทำนั่นทำให้เขารู้ดีว่าณตอนนี้ร่างกายเริ่มย่ำแย่เมื่อหนังจบลงแอนนาก็ชวนแฟรงค์ไปดื่มต่อแต่แฟรงค์ก็ขอลาณตรงนี้ไม่ไปดีกว่าและบอกลาแอนนาแฟรงค์ณตอนนี้เริ่มล่องลอยเขาเริ่มไม่อาจคุมตัวเองได้และแล้วก็ทำให้เขาเห็นภาพหลอนขณะที่เดินทางกลับระหว่างทางก็เห็นแม่ตัวเองกำลังทำกิจกรรมอย่างสนุกสนานโดยที่แม่ก็เรียกหาเขาด้วยเช่นกันแม่ได้หันมาบอกกับเขาแฟรงค์อย่ายืนตรงนี้กลับไปที่ห้องซะทำตามที่แม่บอกสิภาพเหล่านั้นคือสิ่งที่ตามหลอกหลอนเขาตั้งแต่วัยเยาว์จนมาถึงณตอนนี้ซึ่งวิธีคลายเครียดของเขาก็คือวิธีเดียวนั่นก็คือหาสาวสักคนแต่ไม่ใช่สำหรับตอนนี้เนื่องจากพรุ่งนี้เขามีงานสำคัญแอนนาเปิดแกลเลอรี่โดยที่แฟรงค์เป็นแขกรับเชิญพิเศษเนื่องจากเขาก็มีส่วนร่วมในการจัดงานเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของหุ้นซึ่งหุ่นเหล่านี้ก็ดูเหมือนจะมีชีวิตจริงๆจากการรังสรรค์ของแอนนาในงานแฟรงค์ต้องทนเห็นว่าแอนนาจุ๊บคนนี้พูดคุยกับคนนู้นยังมีความสุขจนบางทีเขาเกิดเครียดแอนนาดู friendly และเข้ากันได้เกือบทุกคนหรือว่าเขาเองก็เป็นหนึ่งในนั้นทั้งที่แฟรงค์คิดกับแอนนาเกินเพื่อนความเครียดหลอกหลอนเขาจนดวงตาเกิดพร่ามัวและขณะนั้นก็มีสาวคนหนึ่งมาคุยกับเขาสาวคนนั้นได้แนะนำตัวว่าชื่อริต้าเป็นนายหน้าของแอนนาริต้ามาพบปะกับแฟรงค์ตามมารยาทแต่สิ่งที่แฟรงค์เห็นคือใบหน้าของเธอนั้นช่างละม้ายกับสาวที่อยู่ในความทรงจำของแฟรงค์นั่นก็คือคนเป็นแม่หลังจากที่จบงานแฟรงค์เลยสะกดรอยตามริต้าไปเขาไม่เคยฆ่าชีวิตยิ่งใหญ่แบบนี้แต่ถ้าถึงคราใจมันเรียกร้องก็ต้องลงมือทำแฟรงค์แอบขโมยกุญแจที่ล็อบบี้และขึ้นลิฟต์ตามริต้าโดยที่ริต้าเองไม่รู้ตัวริต้ากลับมาที่บ้านเธอก็พักผ่อนเปิดเพลงและไปแช่ตัวในอ่างน้ำโดยที่หารู้ไหมว่ามีใครกำลังแอบเข้ามาและจับเธอกดน้ำริต้าได้แน่นิ่งไปในอ่างน้ำที่เธอแช่ตัวไม่รู้ว่าเธอตายไปหรือไม่เนื่องจากหลังจากนั้นแฟรงค์ได้มัดร่างของเธอเอาไว้บนเตียงภาพที่เห็นคือเธอกำลังกรีดร้องขอความช่วยเหลือแต่แฟรงค์ก็พึมพำบนคนเดียวผมไม่อยากทำร้ายคุณเลยอย่าบังคับให้ผมต้องทำเช่นนี้โอ้เธอช่างสวยงามเหลือเกินอยากไปอยู่กับพวกมันทั้งหลายใช่ไหมฮะอยากไหม ตอบมาสิอยากหรือไม่อยากแฟรงค์พร่ำบ่นอยู่คนเดียวทั้งที่ปิดปากริต้าแต่ยังถามคำถามโดยที่ไม่มีคำตอบตอบผมสิผมรู้ว่าพวกเธอไม่รักคุณหรอกและแฟรงค์ก็ได้กรีดแผ่นหลังเธอก่อนจะไปไซคอดึงหนังหัวเธอขึ้นและเก็บรักษาเธอเอาไว้เนิ่นนานในร่างของหุ่นผมสีทองคืนนี้อย่าไปไหนเข้าใจไหมแม่ต้องอยู่บ้านกับผมและแล้วแฟรงค์ก็ได้นำพาตัวแม่กลับไปที่บ้านอย่างสะสมใจและเมื่อตื่นเช้าในวันต่อมาเขาได้เช็ดล้างเนื้อตัวหลังจากที่แปดเปื้อนไปด้วยเลือดและยังไม่ลืมที่จะโทรถามเอนนาว่าเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างการแสดงจบลงด้วยดีไหมผมกลับมาก่อนโทษทีและสิ่งที่เขาได้รับฟังคือเอนนากำลังร่ำไห้เสียใจที่ริต้าตายไปสำหรับเอนนาริต้าเป็นทั้งเพื่อนเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพฆาตกรบุกไปที่คอนโดริต้าเอาซะเอนนาหวาดกลัวเอนนาได้แต่ร่ำไห้ด้วยเหตุนั้นแฟรงค์เลยเสนอตัวเองว่าให้ผมไปอยู่ด้วยไหมผมรู้ว่าคุณต้องการเพื่อนให้ผมไปหานะซึ่งแฟรงก์ก็รีบไปโดยที่ไม่ทันว่าเอนนาจะตอบว่าให้หรือเปล่าซึ่งแฟรงก์ก็มาถูกที่เธอรู้ว่าเอนนาอยู่ไหนโดยที่เอนนาเองก็แปลกใจว่าแฟรงก์รู้จักที่นี่ได้ยังไงแล้วเมื่อเข้าไปในห้องแฟรงก์ก็ได้เห็นว่าเอนนาอยู่กับชายอีกคนเขาได้แนะนำตัวว่าชื่อมาตินมาตินเป็นชายที่พักอยู่ห้องข้างๆมาตินเห็นว่าแฟรงก์มาเขาเลยขอตัวกลับห้องก่อนพรุ่งนี้ฉันทำงานแต่เช้านะและปล่อยให้แฟรงก์อยู่กับเอนนา2 ต่อ 2ซึ่งแฟรงก์ก็ทำหน้าที่ให้เอนนาระบายเธอหวาดกลัวกับเพื่อนที่ตายไปเธอไม่อยากให้เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นเลยในขณะที่เอนนากำลังพูดพร่ำระบายแฟรงก์ก็ช่วยเธอผ่อนคลายโดยการนวดหลังถูตัวและเริ่มคลอเคลียถอดเสื้อผ้าดูเหมือนว่าแฟรงก์จะรุกหนักมากเกินไปแอนนาก็บอกว่าเปล่าอย่าไม่ใช่ตอนนี้เพื่อนเพิ่งตายไปใครมันจะไม่มีอารมณ์แต่แฟรงก์กลับตะโกนบอกแค่ว่าไม่ต้องคิดมากเพื่อนเธอแค่ซวยใครจะช่วยได้ก็เหมือนเหยื่อคราวก่อนๆคุณช่วยอะไรพวกเธอไม่ได้หรอกซึ่งประโยคนั้นทำให้แอนนาถึงกับผงะตำรวจยังไม่ได้เกี่ยวโยงว่าคดีของริต้าเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเนื่องจากริต้าแก่มากแล้วคงจะไม่ใช่เป้าหมายของคนร้ายแล้วนี่แฟรงค์ทำไมคุณถึงพูดอย่างนั้นแฟรงค์พยายามแก้ต่างและหว่านล้อมแต่ดูเหมือนว่าทักษะในการพูดจาของแฟรงค์จะไม่เก่งเท่าไหร่จนแอนนาเริ่มจับสัมผัสได้ว่าแฟรงค์มีบางอย่างที่ประหลาดเลยบอกกับแฟรงค์ว่าเธอต้องการอยู่คนเดียวกลับไปเถอะแต่แฟรงค์ไม่ยอมกลับผมอุตส่าห์ขับรถข้ามเมืองเพื่อมาหาคุณให้ผมได้อธิบายคุณอย่าเพิ่งเข้าใจผิดแต่แอนนาเดินถอยหลังอย่างช้าๆเพราะไม่อยากเข้าใกล้ตัวแฟรงค์จนมาถึงห้องครัวและแอนนาก็คว้ามีดขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวแต่แฟรงค์ก็ไม่ได้เกรงกลัวพยายามอธิบายและเข้าใกล้แอนนามากเกินไปจนเธอฟาดฟันใส่ที่แขนของแฟรงค์ไปหนึ่งแผล ซึ่งนั่นทำให้แฟรงค์สวนกลับแบบอัตโนมัติตบหน้าเธอจนล้มฟาดพื้นแฟรงค์ลากตัวเอนนาเพื่อมาเจรจาแต่แอนนาไม่ฟังและจ้วงแทงมาที่มือเขาอีกหนึ่งแผลก่อนจะหลบหนีไปซ่อนในห้องนอนและแอนนาก็ได้ตะโกนขอความช่วยเหลือเรียกหามาตินซึ่งมาตินก็มาอย่างเร่งด่วนมาเคาะประตูถามไถ่ว่าเกิดอะไรขึ้นมาตินเข้ามาพร้อมไม้เบสบอลแต่หารู้ไหมว่าแฟรงค์แอบซ่อนอยู่ด้านหลังทันทีที่มาตินรู้ตัวเขาก็โดนจามไปที่หน้าด้วยปังตออันเบอร์เรอเมื่อจัดการกับมาตินเรียบร้อยแฟรงค์ก็ไปหาเอนนาต่อพยายามเคาะประตูให้เธอเปิดออกมาก่อนแล้วผมจะอธิบายคุณต้องฟังในสิ่งที่ผมพูดโดยที่เขาก็หารู้ไหมว่ามาตินยังไม่สิ้นท่าเขาได้ใช้ไม้เบสบอลฟาดใส่แฟรงค์อย่างจังแต่แฟรงค์ก็ไม่สะทกสะท้านตอบโต้กับมาตินอย่างเมามันจนท้ายที่สุดแฟรงค์ก็ปิ๊งไอเดียใช้ตัวมาตินในการเปิดประตูเหวี่ยงใส่ประตูแม่งและนั่นก็ทำให้เขาได้ไปหาเอนนาอย่างง่ายดายแฟรงค์ได้จับตัวเธอเอาไว้โดยใช้ผ้าม่านห่มกายและพาเธอออกไปจากที่นี่เพราะเดี๋ยวตำรวจคงมาถึงแฟรงค์ได้พาแอนนากลับไปที่บ้านทันทีที่เขาเปิดประตูเพื่อรับตัวแอนนาก็โดนจ้วงแทงจากแอนนาที่ดักรอเอาไว้อยู่แล้วแอนนาได้วิ่งหนีสุดตีนแฟรงค์ณตอนนั้นแววตาเขาเริ่มเลือนลางถึงแม้ร่างกายจะบอบช้ำแต่เขาก็ไม่อาจทิ้งให้แอนนาลอยนวลไปแอนนาคือหญิงสาวที่เขาเฝ้ามองมานานและวิ่งตามไปในสภาพร่างกายที่เจ็บปวดและแล้วก็ได้เห็นว่าแอนนาได้ขอความช่วยเหลือกับรถคันหนึ่งที่ผ่านเข้ามาซึ่งแฟรงก์ก็ใช้วิธีเอาตัวเองตัดหน้ารถทำให้รถคันนั้นเสียหลักแต่การลงทุนของเขาก็สำเร็จผลเนื่องจากท้ายที่สุดเขาก็ได้แอนนามาครอบครองแฟรงค์ได้เอามือล้วงกระเป๋านำแหวนแต่งงานออกมาเพื่อขอแอนนาสมรสและแล้วพิธีสมรสอันเรียบง่ายก็ถูกจัดในรังโจรของเขาโดยมีแขกมากมายทั้งจูดี้สเตฟานีลูซี่แอนนาศพมากมายที่เขาเคยฆ่าแต่ผู้หญิงเหล่านั้นไม่อาจเทียบเท่าแอนนาโดยที่หารู้ไม่ท้ายที่สุดแฟรงค์โดนผู้หญิงเหล่านั้นรุมถึงดึงหัวล้วงไส้ทำให้เขาตายอย่างทุกข์ทนทรมานแบบช้าๆท้ายที่สุดเขาก็กลายเป็นศพหลังจากที่ทนพิษบาดแผลไม่ไหวและแล้วไม่นานตำรวจก็เจอที่แห่งนี้ที่ที่ซ่อนสุมศพและหุ่นดัดแปลงมากมายและแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงซึ่งหนังเรื่องนี้ได้รับคะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 6.1 เต็ม 10 คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย